เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นกึกก้องเหนือท้องฟ้ามืดดำ อัญญาหญิงสาว CEO เจ้าของบริษัทพันล้าน เดินกลับจากกลางกรุงเทพมหานครในค่ำคืนที่ฝนตกหนัก งานเลี้ยงใหญ่ในชุดเดรสสีแดงเข้ม รองเท้าส้นสูงกระทบพื้นถนนเปียกน้ำเป็นจังหวะ ร่มในมือสั่นคลอนตามแรงลมที่กระโชกใส่ เธอเร่งฝีเท้าด้วยใจที่เริ่มหวั่นไหว ซอยข้างตึกสูงที่เธอเดินผ่านดูวังเวงผิดปกติ แสงไฟจากเสาไฟฟ้ากระพริบวูบวาบราวจะดับ เงาของชายสองคนปรากฏตรงมุมกำแพง เสียงฝีเท้าของพวกเขาดังขึ้นพร้อมกัน อัญญาหยุดชะงักใจเต้นระรัว หนึ่งในนั้นพุ่งเข้าคว้าแขนเธอแน่นจนเจ็บ ช่วยด้วย เธอร้องสุดเสียงแต่เสียงกลบด้วยฟ้าผ่า อีกคนเอาผ้าดำคลุมใบหน้าเธอทันที กลิ่นผ้าสาบเก่าชวนคลื่นไส้ตลับอวน ร่างของเธอถูกลากเข้าไปในรถตู้สีดำสนิท เสียงประตูปิดดังปังจนสะเทือนหัวใจ หัวใจเธอเต้นถี่จนหายใจไม่ทัน โลกทั้งใบของเธอถูกความมืดกลืนกิน ขณะนั้นเอง เสียงแตกเปรี้ยดังจากด้านนอก แสงสีทองสว่างวาบผ่านรอยผ้า เสียงร้องของชายแปลกหน้าดังลั่นด้วยความเจ็บปวด ประตูรถถูกกระชากเปิดอย่างแรง สายฝนโปรยปรายกระทบใบหน้าของชายคนหนึ่ง เขายืนอยู่ตรงหน้าประตูรถ ใบหน้าคมเข้มดวงตาสีนิลประกายราวกับเปลวเพลิง เส้นผมสีดำเปียกน้ำแนบไปกับใบหน้า เสื้อผ้าขาวขารุ่งริ่งจากการต่อสู้ แสงสีทองเรืองรองรอบตัวเขาราวกับนักรบในตำนาน อย่ากลัว เสียงทุ้มต่ำเอ่ยกับเธอเบาๆ มือแข็งแรงของเขาดึงเธอออกจากความมืด สัมผัสอุ่นจากมือเขาทำให้เธอรู้สึกถึงความปลอดภัย เธอเห็นร่างของคนร้ายทั้งสองนอนหมดสติ พื้นถนนมีรอยแตกร้าวเป็นทางยาว เขาจ้องมองเธอด้วยสายตาจริงจัง เธอรู้ทันทีว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดา หัวใจเธอสั่นไหวจากความตกใจและหลงไหลในเวลาเดียวกัน ริมฝีปากเธอเผยคำพูดที่ไม่คาดคิด แต่งงานกับฉัน เสียงของเธอแฝงความจริงจังไม่แพ้สายตาเขา เขายิ้มบางดวงตาลึกซึ้งเหมือนอ่านใจเธอออก ท่ามกลางเสียงฝนและสายลม ใจของอัญญาเต้นรัวด้วยเหตุผลที่เธอเองก็คาดไม่ถึง ชายหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้จนเธอสัมผัสได้ถึงลมหายใจอุ่น กลิ่นหอมอ่อนจากกายเขาทำให้เธอรู้สึกวาบหวิว มือเขายื่นมาจับมือเธอไว้แน่นพอดี นิ้วมือของเขาอบอุ่น แข็งแรง เจ้าจริงจังแค่ไหน เขาถามด้วยเสียงเรียบ ดวงตาเขาจ้องลึกลงไปในใจเธอ หัวใจเธอเต้นแรงจนรู้สึกได้ที่อก เสียงฝนตกดังกลบทุกเสียงรอบข้าง เธอตอบด้วยน้ำเสียงมั่นคง จริงจังพอที่จะให้ชีวิตนี้กับคุณ สายตาเขาอ่อนลงรอยยิ้มผุดขึ้นที่มุมปาก ลำแสงสีทองเลือนหายจากรอบตัวเขา ท้องฟ้ามืดกลับสดใสในทันที ฝนหยุดตกเหมือนถูกสั่งให้หยุด เขาพยักหน้าเพียงเล็กน้อย มือเขาดึงเธอเข้ามาใกล้อีกนิด หัวใจเธอกระหน่ำเหมือนจะระเบิด ข้ารับไว้ เขาตอบเสียงนุ่ม คำพูดนั้นดังก้องในหัวใจเธอ เหมือนเสียงกลองศึกในสงคราม ร่างของเธอถูกเขาโอบไว้แนบอก ไออุ่นจากเขาแผ่ซ่านไปทั่วกาย หัวใจของอัญญารับรู้ว่าชีวิตเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เบื้องหลังเธอคือความกลัวและเงามืด เบื้องหน้าคือชายผู้มาพร้อมกับพลังลึกลับและคำสัญญา อ้อมแขนของเขาแน่นพอให้เธอรู้สึกปลอดภัย แต่นุ่มนวลพอให้เธอรู้ว่าเธอสำคัญ เสียงลมหายใจเขาสม่ำเสมอ เธอซบหน้าลงบนอกเขาอย่างไม่รู้ตัว ความหนาวเย็นจากฝนค่อยๆเลือนหายไป กลิ่นกายเขาอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมอ่อนของไม้หอม เสียงฟ้าคำรามเงียบลงเหมือนสิ้นฤทธิ์ ดวงตาเขาจับจ้องเธออย่างไม่ละสายตา ข้าชื่อราวา เขาเอ่ยเบาๆข้างหูเธอ น้ำเสียงนุ่มแต่มีแรงดึงดูดมหาศาล ข้าคือเทพสงครามแห่งแดนตะวัน คำพูดของเขาดังเสียงกรีดร้องในใจเธอ ความจริงอันเหลือเชื่อแต่สัมผัสได้ อัญญาขยับริมฝีปากตอบเบาๆ ฉันชื่ออัญญา เขายิ้มมุมปากอีกครั้ง ฝ่ามือของเขายกขึ้นแตะปลายคางเธอเบาๆ เธอเงยหน้าขึ้นสบตาเขาอีกครั้ง แววตาเขาเหมือนมีเปลวเพลิงเรืองรองอยู่ภายใน จากนี้ไปเจ้าจะไม่ต้องกลัวอะไรอีก คำสาบานของเขาชัดเจนยิ่งกว่าฟ้าร้อง เขาก้าวพาเธอออกจากตรอกมืดสู่แสงสว่าง ถนนกรุงเทพที่เธอเคยหวาดกลัวดูปลอดภัยขึ้นทันตา เสียงไซเรนของตำรวจดังไกลๆ เงาของคนร้ายถูกเจ้าหน้าที่จับกุม ระว่าเพียงปลายตามองแล้วพยักหน้าเบาๆ ทุกอย่างจบลงรวดเร็วจนเธอแทบไม่เชื่อสายตา แสงตะวันเริ่มส่องลอดเมฆออกมา อัญญายังคงจับมือเขาไว้แน่น เหมือนกลัวว่าเขาจะหายไปกับสายลม เขาหันมาสบตาเธออีกครั้ง แววตานั้นลึกซึ้งจนเธอเหมือนถูกดูดเข้าไป อย่ากลัวข้าอยู่ตรงนี้ เสียงของเขาทำให้หัวใจเธอสงบลงอย่างน่าประหลาด ฝ่ามือเขาบีบมือเธอเบาๆก่อนจะพาเธอเดินไปข้างหน้า ฝูงชนเริ่มมุงดูเหตุการณ์จากระยะไกล แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้พวกเขาแม้แต่คนเดียว อัญญาสัมผัสได้ถึงสายตานับร้อยที่จ้องมอง แต่เมื่อมีเขาเดินข้างเธอเธอกลับไม่รู้สึกกลัวเลย เสียงลมพัดผ่านใบไม้บนฟ้าเหนือศีรษะ บรรยากาศรอบตัวดูนิ่งสงบ เหมือนทุกสิ่งรอบข้างหยุดเคลื่อนไหว เขาพาเธอไปยังรถสปอร์ตคันหนึ่งที่จอดอยู่ริมถนน ตัวรถสีดำเงางามสะท้อนแสงแดดระยิบระยับ เขาเปิดประตูให้เธอโดยไม่ต้องพูดอะไร เธอเดินขึ้นไปนั่งอย่างเชื่อใจ ภายในรถมีกลิ่นหอมละมุนจางๆ เบาะนุ่มจนรู้สึกผ่อนคลายแทบทันที เขาขึ้นมานั่งข้างเธออย่างเงียบๆ เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นนุ่มนวลแต่ทรงพลัง เขาหันมามองเธอด้วยสายตาที่มั่นคง ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กัน คำพูดนั้นกระแทกใจเธอเหมือนเสียงระฆังกังวาน อัญญายิ้มบางๆทั้งที่หัวใจยังเต้นแรง เธอพยักหน้าช้าๆก่อนเอ่ยเสียงแผ่ว ไปด้วยกัน รถค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากข้างทาง ล้อหมุนผ่านถนนเปียกฝนอย่างนุ่มนวล แสงแดดอ่อนเริ่มสาดส่องลอดหน้าต่าง อัญญานั่งมองเสี้ยวหน้าคมของเขาเงียบๆ สายลมพัดเข้ามาทางกระจกเปิดครึ่ง กลิ่นไอดินหลังฝนตกแตะปลายจมูกเธอ หัวใจของเธอเต้นเป็นจังหวะที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เขาขับรถไปเงียบๆแต่ความเงียบไม่ได้น่าอึดอัด กลับเต็มไปด้วยความรู้สึกที่เชื่อมโยงระหว่างกัน อัญญาลอบมองมือใหญ่ที่จับพวงมาลัยแน่น เส้นเลือดบนหลังมือเขาเด่นชัด แขนของเขาเต็มไปด้วยรอยแผลเป็นจางๆ ร่องรอยแห่งการต่อสู้ที่เธอเดาไม่ออกว่าผ่านอะไรมาบ้าง เขาสัมผัสได้ถึงสายตาเธอที่มองมา ดวงตาเขาเหลือบมองเธอพลางยิ้มบางๆ เจ้าจะไม่เสียใจใช่ไหม น้ำเสียงเขาแฝงความอ่อนโยน เธอส่ายหน้าช้าๆก่อนตอบแน่นอน ไม่มีวัน เขาพยักหน้าเบาๆ มือซ้ายเขายื่นมาวางทับมือเธอที่วางอยู่บนตัก ความอุ่นจากมือเขาทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยอีกครั้ง ถนนข้างหน้าสะท้อนแสงแดดเป็นทางยาว เหมือนเปิดทางให้ชีวิตใหม่ที่รออยู่ เธอไม่รู้ว่าจุดหมายจะเป็นที่ใด แต่ตราบใดที่มีเขาอยู่ข้างๆ เธอก็พร้อมจะไปทุกที่ในโลกใบนี้ เสียงเครื่องยนต์เดินเรียบเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ถนนเบื้องหน้าลาดยาวสู่ขอบฟ้าไกล เมฆสีขาวลอยกระจายเหนือท้องฟ้าสดใส ลมพัดชายผ้าของอัญญาเบาๆ เธอหันไปสบตากับเขาอีกครั้ง ในดวงตานั้นไม่มีคำสัญญาใดๆ มีเพียงความมั่นคงที่ทำให้เธอเชื่อใจ เขาขับรถพาเธอออกจากเขตเมืองสู่ถนนเลียบทะเล คลื่นสีขาวซัดกระทบฝั่งด้วยเสียงแผ่วเบา กลิ่นเกลือทะเลอ่อนๆลอยมากับสายลม อัญญาสูดหายใจลึกรู้สึกเหมือนหัวใจปลอดโปร่ง เธอเอนหลังพิงเบาะหลับตาลงชั่วครู่ ในหัวของเธอฉายภาพเหตุการณ์ที่ผ่านมา เสียงร้องเสียงฝนเสียงฟ้าผ่า และภาพของเขาชายผู้เป็นดั่งเทพสงคราม เธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง เห็นเขายิ้มให้เธอขณะขับรถไปข้างหน้า ข้าไม่เคยรับใครเป็นเจ้าสาวมาก่อน เขาพูดเรียบๆแต่ดวงตายังเปล่งประกาย อัญญายิ้มตอบอย่างกล้าหาญ ฉันไม่เคยแต่งงานกับเทพสงครามเหมือนกัน เขาหัวเราะเบาๆเสียงทุ้มก้องในห้องโดยสาร เสียงนั้นทำให้เธอหัวใจเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม เขากระชับมือเธอไว้แน่นขึ้นเล็กน้อย ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มไปพร้อมกัน คำพูดของเขาแน่นหนักเหมือนคำสัตย์สาบาน เธอพยักหน้าดวงตาเป็นประกายมั่นใจ เสียงคลื่นยังคงซัดฝั่ง รถพุ่งไปข้างหน้าในท้องฟ้าที่เปิดโล่ง ล้อรถหมุนไปตามถนนคดเคี้ยวริมทะเล แสงแดดสะท้อนผิวน้ำเป็นประกายระยิบระยับ อัญญารู้สึกได้ถึงลมหายใจของตัวเองที่สม่ำเสมอ ความกลัวที่เคยมีเหมือนถูกปลิดปลิวไปกับสายลม เขาหันมามองเธออีกครั้งพร้อมรอยยิ้มอ่อน จากนี้ไปเจ้าจะเป็นภรรยาของข้า น้ำเสียงของเขาไม่ใช่คำถาม แต่เป็นถ้อยคำที่มั่นคงและจริงใจ เธอสบตากับเขาโดยไม่หลบเลี่ยง และคุณจะเป็นสามีของฉัน เขายกมืออีกข้างมากุมมือเธอไว้ทั้งสองข้าง สัมผัสอบอุ่นแผ่ซ่านไปถึงหัวใจ โลกทั้งใบเหมือนเหลือเพียงแค่เขาและเธอ เสียงคลื่นท้องฟ้าและสายลมกลายเป็นพยาน รถแล่นผ่านสะพานไม้ที่ทอดยาวไปเหนือผืนน้ำ ราวาจอดรถกลางสะพาน เขาหันมาสบตาเธอเต็มสายตา มือของเขายื่นไปแตะเส้นผมเปียกชื้นของเธอเบาๆ ข้าจะปกป้องเจ้าด้วยชีวิตของข้า น้ำเสียงของเขาหนักแน่นแต่แฝงความอ่อนโยน อัญญาเอื้อมมือไปแตะมือเขาที่แก้มตัวเอง เธอกระซิบเสียงเบาแต่มั่นคง และฉันจะอยู่ข้างคุณไม่ว่าต้องเจอกับอะไร แววตาของเขาสั่นไหวเพียงครู่ ก่อนจะกลับมามั่นคงยิ่งกว่าเดิม เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้จนปลายจมูกแทบแตะกัน สายลมบนสะพานหยุดนิ่งเหมือนหยุดเวลาไว้ สายตาของเขาจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของเธอ อัญญารู้สึกได้ถึงแรงเต้นของหัวใจตัวเอง ปลายนิ้วของเขาสัมผัสแก้มเธออย่างแผ่วเบา สัมผัสนั้นทั้งอ่อนโยนและหนักแน่นในเวลาเดียวกัน ลมหายใจของเขาแตะที่ริมฝีปากเธอ เสียงหัวใจเธอเต้นดังจนเธอได้ยินชัด เขากระซิบเบาๆใกล้ข้างหู ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไปไม่ว่าชีวิตนี้หรือชีวิตหน้า คำพูดของเขาแฝงพลังเหมือนคำสาบานโบราณ อัญญาหลับตาลงช้าๆปล่อยใจไปตามเสียงหัวใจ ริมฝีปากของเขาแตะลงที่หน้าผากเธออย่างแผ่วเบา สัมผัสนั้นร้อนวาบราวกับมีไฟสว่างอยู่ภายใน คลื่นทะเลกระทบสะพานเป็นจังหวะสงบ สายลมเย็นพัดไล้ปลายผมของทั้งคู่ เขาช้อนคางเธอขึ้นด้วยปลายนิ้วอ่อนโยน อัญญาเปิดตาขึ้นมองเขาอีกครั้ง ในแววตานั้นมีเพียงเธอ และเธอรู้ว่าเธอเป็นของเขาแล้ว เธอขยับริมฝีปากตอบกลับเขาช้าๆ ฉันก็จะไม่มีวันปล่อยคุณไป เขาโน้มหน้าลงจนริมฝีปากเกือบสัมผัสกัน ในวินาทีนั้น เสียงระเบิดกึกก้องดังขึ้นจากปลายสะพาน พื้นสะพานสั่นสะเทือนใต้ฝ่าเท้าทั้งคู่ อัญญาหันขวับไปมองด้วยความตกใจสุดขีด เปลวไฟพวยพุ่งพุ่งขึ้นกลางอากาศ เสียงปืนดังแทรกขึ้นมาจากอีกฟากฝั่ง เขาขยับตัวมาขวางเธอไว้ทันที มือข้างหนึ่งรวบเธอเข้าไว้ในอ้อมแขน แววตาของเขาเปลี่ยนเป็นแข็งกร้าวดังหินผา เสียงคำรามต่ำๆดังขึ้นในลำคอเขา พวกมันยังไม่ยอมแพ้ เขากระชับอ้อมแขนรัดเธอไว้แน่น เสียงปืนกระหน่ำดังขึ้นอีกระลอกจากปลายสะพาน กระสุนพุ่งทะลุอากาศแหวกผ่านข้างกาย อัญญาหอบหายใจถี่เมื่อเห็นประกายไฟจากปากกระบอกปืน ราวาผลักประตูรถเปิดออกอย่างรวดเร็ว ร่างของเขาก้าวลงไปข้างนอกด้วยท่วงท่ามั่นคง แสงสีทองเริ่มเปล่งประกายรอบตัวเขาอีกครั้ง อัญญานั่งอยู่ในรถหัวใจเต้นรัวแทบหลุดจากอก เธอเห็นเขายืนตระหง่านอยู่หน้าประตูรถ เปลวไฟจากการระเบิดสะท้อนเงาบนร่างเขา แสงสีทองล้อมรอบเขาราวกับเกราะแห่งเทพ กระสุนทุกนัดที่พุ่งมาหยุดกลางอากาศก่อนถึงตัวเขา ลมแรงพัดกรรโชกสวนทางกระสุนกลับไป เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากฝั่งตรงข้าม ราวาหันกลับมามองเธอเพียงชั่วแวบ อยู่ในรถข้าจะไม่ให้ใครแตะต้องเจ้า น้ำเสียงเขาแน่นหนักราวกับคำบัญชา อัญญาพยักหน้าโดยไม่อาจละสายตาไปจากเขาได้ เขาก้าวเท้าออกไปบนสะพานที่ยังมีเปลวเพลิงลุกไหม้ สายลมหมุนวนรอบตัวเขาเป็นเกลียว ฝุ่นละอองและเศษไม้ปลิวว่อนในอากาศ เขายื่นมือขวาออกไปข้างหน้า เสี้ยววินาทีต่อมาเสียงฟ้าผ่าดังสนั่นเหนือท้องฟ้า สายฟ้าสีทองเส้นใหญ่พุ่งลงจากฟากฟ้า กระแทกพื้นสะพานตรงที่ศัตรูยืนอยู่เต็มแรง เปลวแสงสว่างจ้าแผ่กระจายไปทั่วสะพาน แรงระเบิดจากสายฟ้าส่งศัตรูล้มกลิ้งกระเด็น เสียงร้องโหยหวนดังแข่งกับเสียงฟ้าร้อง อัญญานั่งตัวแข็งอยู่ในรถมองทุกอย่างด้วยดวงตาเบิกกว้าง ร่างของราวาเป็นประกายยืนอยู่กลางสายหมอกควัน ลมพัดชายเสื้อของเขาปลิวสะบัดราวกับธงรบ เขาเงื้อแขนขวาขึ้นอีกครั้ง สายฟ้าอีกเส้นหนึ่งฟาดลงตรงหน้าศัตรูที่เหลือ แรงปะทะทำสะพานสะเทือนเหมือนจะถล่ม เสียงโลหะกระทบพื้นดังระงมเมื่ออาวุธของศัตรูหลุดจากมือ พวกมันวิ่งหนีกระจัดกระจายไปในความมืด ราวายืนนิ่งมองตามด้วยสายตาเย็นชา แสงสีทองเริ่มจางหายจากร่างของเขา เขาหันกลับมาหาอัญญาที่นั่งตัวแข็งอยู่ในรถ ฝีเท้าเขาก้าวกลับมาหาเธอช้าๆ อัญญาเปิดประตูรถออกทันทีที่เขามาถึง เธอโผล่เข้าหาเขาโดยไม่ลังเล อ้อมแขนของเขาโอบกระชับเธอไว้แน่น เสียงลมหายใจของเธอหนักและรัว หัวใจของเธอเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงแรงสั่นในอก เขาก้มลงกระซิบข้างหูเธอเบาๆ หมดแล้วไม่มีใครแตะต้องเจ้าได้อีกต่อไป อัญญากอดเขาแน่นจนรับรู้ได้ถึงแรงเต้นของหัวใจเขา ร่างของเขาอุ่นร้อนเหมือนเปลวไฟที่ปกป้องเธอจากโลกทั้งใบ ในวินาทีนั้น เธอรู้ว่าเธอไม่มีวันปล่อยเขาไปจากชีวิตนี้อีกแล้ว เขาค่อยๆผละออกเล็กน้อยเพื่อสบตาเธอ แววตาของเขาเต็มไปด้วยความห่วงใย ริมฝีปากของเขาเอ่ยเสียงต่ำแต่นุ่มลึก ข้าสัญญาจะอยู่ข้างเจ้าไม่ว่าต้องเผชิญอะไร อัญญาสูดลมหายใจเข้าลึกจะนอกขยาย เธอยิ้มออกมาทั้งที่น้ำตาเอ่อคลอในดวงตา และฉันจะอยู่กับคุณทุกวันของชีวิต ราวายิ้มเพียงนิดแต่มันทำให้เธอใจสั่น เขาประคองแก้มเธอไว้ด้วยสองมือ สัมผัสอบอุ่นนั้นเหมือนละลายทุกความกลัวในใจเธอ เสียงคลื่นยังซัดกระทบสะพานเป็นจังหวะสงบ สายลมพัดกลิ่นทะเลมาแตะปลายจมูก เขาก้มหน้าลงใกล้เธออีกครั้ง ในแววตาของเขามีเพียงเธอคนเดียว ริมฝีปากของเขาแตะริมฝีปากเธอเบาๆ จูบนั้นนุ่มนวลอ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยความหมาย หัวใจของอัญญาเต้นรัวจนแทบหลุดจากอก เธอหลับตาลงปล่อยใจให้ล่องลอยไปกับสัมผัสนั้น เวลารอบข้างเหมือนหยุดนิ่งในห้วงขณะนั้น เมื่อเขาผละออกสายตาของเขายังคงอ่อนโยน มือของเขายังกุมมือเธอไว้ แน่น ไปกับข้าจะสร้างชีวิตใหม่ที่ไม่มีวันพรากจากกัน เสียงของเขาดังชัดเจนในใจเธอ อัญญาพยักหน้าอย่างหนักแน่น เธอรู้ว่าเธอไม่ต้องการสิ่งใดอีก นอกจากเขาชายผู้เป็นทั้งเทพสงครามและสามีของเธอ ราวาจูงมืออัญญาขึ้นรถอย่างเงียบๆ ดวงตาของเขามองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความมั่นคง รถแล่นออกจากสะพานอย่างนุ่มนวล เบื้องหลังคือเถ้าถ่านและควันไฟที่มอดลง เบื้องหน้าคือถนนทอดยาวสู่ขอบฟ้า อัญญาเอนศีรษะลงบนไหล่เขาอย่างวางใจ เธอไม่ต้องการคำสัญญาใดจากเขาอีก เพราะทุกอย่างเขาพิสูจน์ให้เห็นด้วยหัวใจและการกระทำ เสียงลมหายใจเขาสม่ำเสมอเคียงข้าง เธอกุมมือเขาไว้แน่นในมือของเธอ ความกลัวความหวาดระแวงและอดีตอันเลวร้าย ถูกทิ้งไว้เบื้องหลังพร้อมกับวันที่เธอเกือบถูกพรากชีวิต ราวาหันมามองเธอพร้อมรอยยิ้ม ตั้งแต่วันนี้เจ้าจะไม่เดินคนเดียวอีกต่อไป อัญญายิ้มตอบด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปด้วยความรัก และฉันจะไม่มีวันปล่อยมือจากคุณ แสงแดดสุดท้ายของวันสาดกระทบใบหน้าทั้งสอง เสียงคลื่นกระทบฝั่งยังคงดังอยู่ไกลๆ หัวใจทั้งสองดวงเต้นเคียงข้างกัน ท่ามกลางโลกที่เงียบสงบ ระหว่างเทพสงครามและหญิงสาวผู้มอบหัวใจให้เขา ชีวิตใหม่ของพวกเขาได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว